สวัสดีค่ะ
ดวงใจเอ๋ยทำไมไหนเลย
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องFC ช่องมหาแหม่งนะคะมื้อนี้ค่ะ มาพามาเที่ยวอีกตามเคยค่ะ ด้วยสถานการณ์โควิดเนาะไปไสบ่ได้ค่ะ นอกจากเที่ยวป่ามื้อนี้เฮาพามาเที่ยวที่สวนอินทผลัมค่ะ ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
สวนคุณปรีชา
ค่ะสวนคุณปรีชานะคะ ก็
มื้อนี้
มีป้ายบอกตลอดทางนะคะ มาได้ค่ะตามเข้าไปดูเลยค่ะข้างใน ตาสะอ่อนของเพิ่น
ฮู้บ่ว่ามาเที่ยวนี่มีพันธุ์หยังแหน่
บ่ฮู้ค่ะ
คือเข้าเที่ยวชมได้
แม่นความรู้เรื่องอินทผลัมนี่คือเท่ากับศูนย์ค่ะบ่มีเลย
แต่อยู่นี่เพิ่นมี ตรงที่นี่เพิ่นเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้
แม่นอยู่นี่สามารถเข้ามาศึกษาได้แต่ว่าตัวคนเว้าอยู่นี่บ่รู้
บ่ได้รู้หยังเลย
บ่ได้รู้อิหยังเลยคือเข้ามาปุ๊บ บ่ได้บอกผู้ใดพร้อมย่างเข้ามาเลย
คือจะเขาให้เขาบ่ให้เขาก็บ่รู้คือกัน
แม่นค่ะบ่รู้คือกัน
สรุปแล้วคือไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้อะไรเลยก็
<laughs> เอาบ่เป็นหยัง
คนไม่รู้คือไม่ผิด
ได้เข้ามาแล้ว
ค่ะบ่รู้คือบ่ผิดมื้อนี้ก็ฝนตกปรอยๆเนาะพี่น้อง
พาเที่ยวชม
บรรยากาศก็บ่ร้อนค่ะ พอที่สิย่างได้
พอที่สิยังได้
ถึงแม่นยามหน้าร้อนก็ย่างได้เดะเพราะมันมีร่มให้ย่าง
เอาพาเขาไปเบิ่งไกลๆมันเจ็ดงั้นก็ไม่ต้องไป
อุ๊ยมันจื้นเหรอ
<laughs> เพิ่นเฮ็ดจังไดเนี่ย
มันแฉบมันสิ
เพิ่นคือ แม่ปานแมซี่เด้อ
มีแนวคุ้มเนาะ แนวคุ้มนี่สันนิษฐานเด้ย้อนกลับไปเมื่อสมัยเรียนเกษตรเนาะมีความรู้เกษตรนะ
ต้องย้อนบ่ ต้องย้อน
มีความรู้เรื่องเกษตรพอมีอยู่บ้างเนาะเขาเจ้าเอาถุงแบบนี้ครอบนี่คือกันแมลง
กันแมลง
แต่บ่รู้ว่าสิแม่นหรือบ่แม่นนะแต่ว่าสังเกตเห็นแบบนอกจากถุงแบบเนี้ยเขาเจ้าก็สิมีอันกาวไหมกาวใส่กระดาษสีเหลืองๆอะแหม
ดักแมลง เขาเรียกว่า กาวล่อแมลงวันทอง
แม่นค่ะ
เพื่อที่จะให้มันไปเกาะ
เนาะแต่อยากอายเนาะบ่
แต่ก็น่าจะแม่นนะว่านี่เพราะมันเน่า
มันก็หล่น
คือมันก็มีลูกลวง คือมันในช่อหนึ่งเนี่ยลองให้เบิ่ง
ความรู้เรื่องเกษตรคือคืนครูไปแล้ว
ขึ้นคู่ อันนี้ว่าท่านได้สุก
ยังไม่สุก ส่องขอส่องหน่อยได้ไหม
เปิดดากครับเปิดดาก
โอ้ผีดูอ่ะ ผีดากดูอุ้ยมันมีทั้งเหลืองกับเขียวค่ะถ้าลองผีดูแล้ว
กอันนี้มันได้สุก
เนาะ
เพิ่นว่าดอกว่า เขาก็บ่รู้
ต่อยของเพิ่นได้อยู่หรอมั้ง เพราะว่า ถ้าแม่สิต่อยแบบ คือจังอันนุ่งกระโปรงสองสั้นนี่ไหมเป็นอันนี้คือกระโปรงรอบนอกอันนี้คือกับแบบผ้ามุมข้างในไหม
มุงนี้น่าจะกันแมลงแต่ว่ากระดาษนี่น่าจะครอบสี
อินเทรนด์มาก น่าจะพรางแสง เนาะ
พรางแสงให้มันสีสวย
เพื่อที่จะบ่มให้สีมันเสมอกัน
โอเคผู้ใดว่างก็เข้ามาเที่ยวได้เห็นปะ
เวิร์กทูเดา แม่นค่ะผู้ใดว่างก็
เข้ามาเที่ยวได้
มาเที่ยวได้ค่ะ
อินทผลัมมีขายข้างหน้า
Welcome to อินทผลัมแคม
กิโลละยักบาท
ลาม มันเป็นพืชตระกูลอย่างตระกูลปลาม
ตะกุนปลา ตะกุนปลา
ปลาม
พืช
กิโลละมีทั้งราคาตั้งแต่หลักร้อย ไปจนถึงหลักพันค่ะ หลักร้อยก็อันที่แบบมันร่วงเนาะ ส่วนหลักพันกับที่แบบลูกใหญ่ๆ ชิมแล้วแซ่บค่ะ
หวานบ่ค่อยฝาดเนาะ
หวานแมนเนื้อหลาย
ผู้ใดอยากลองปลูกอยู่นี่มีต้นพันธุ์ขายนำเด้แล้วก็มี
นี้ค่ะ
พืชอื่นๆขายนำเนาะ
นี่ค่ะ
ไปเดี๋ยวยางไปทางพุ่นอีกได้นึงไปเบิ่งหน้าเขา
อ๋อ I get แล้ว ไอ้นี่ไง
you get
เนี่ยที่มันเป็นไอ้เนี่ยเขาเจ้าตอนออกนอที่มันแตกแหมเห็นบ่
ว่า ตอน
you get บ่หามผวน
ตรงนี้นะ
<laughs> you get ไหม <laughs> ว่าแล้ว
I get but
ทำไมถึงหัวล่ะ
I get but I don't say
เหรอ you get ใช่ไหม
<laughs> I get
you get แต่ว่า I ก็ same same you นั่นแหละ
เออ
get get พอกัน
สร้างว่า
วันนี้เรามาแบบสวยๆนะคะ
คือมา
สวยแบบสวยสลัวค่ะ สวยในม่านหมอกและฝน
สวยๆคือมาซ่า
มาซาอีนี้ค่ะ นัดกันไว้ ภายใน20 นาทีสั่น
ไม่ได้นัดเพราะว่านี่ตั้งใจสิมาซื้ออินทผลัมอันนี้น่ะสิมันเพิ่นแต่ง
โอ้โห
เพิ่นแต่งต้น
ถ้าแต่งแบบนี้แล้วมั่นจะแบบไหนคะ
คือน่าสิมีคนมาร่วมงานแล้วก็สิมี
รวมงานบ่ได้คือโควิด
สินสอดอิหยังประมาณนี้เนาะการแต่ง
เอาเขาเจ้าแต่งเขาเจ้าก็เสียนนี่เนาะเกี่ยวอันเนี่ยมาลงเนาะ
โอ้ นี่ไงเพิ่นสิมีอัน ตะขอไอ้
อืม
มีดอิหยังก็เกี่ยว
อันนั้นก็คือแบบพอเกี่ยวแล้วก็อันมีแนวสีไหมโอ้สับ
เครื่องสับ เพื่อที่จะให้เป็นปุ๋ยต่อไปนี่เห็นบ่โอ้นี่เห็นบ่
อ๋อ
ให้มันเป็นปุ๋ยต่อไป
นี่ไง โอ้สีใบอินทผลัมค่ะ
สี ก้านมันเพิ่นสีก้านมันเนี่ยเพิ่นมีเครื่องสี
<laughs> สีกัน เนี่ยสีก้านอินทผลัมค่ะ
นั่นน่ะผู้สีนั่น
สีอย่าง
นั่นดิ
สีไข่ๆบ่สีนวลๆสีหน้านวลส่วนน้องไว้นี่
ผู้สี สีหน้านวลแขนส่วนไว้ก่อนเท่านั้นแล้วปานหมอลำ
โอ้ละเนาะ
<laughs> โอ้ยอย่าเบิ่งดูเลยสมพ่อไปไล่ออกจากบ้านนะเบิ่งแต่หมอลำไหล
แม่นแต่หมอลำ
เราไปดูใกล้ๆอันนี้มีหน้าเขาครับ บรรยากาศดีนะบรรยากาศดี
บรรยากาศดีมากถึงดีที่สุดคุณเด้
บื้อ
คักบ่
คัก
กับอยู่ในชานเมืองนะคะแถบปริมณฑล มาได้ เนาะ มาได้แล้วเนาะมีทางเขาเนาะ
แมนมีทางเขา
มาได้ฝนตกยังมาได้เด้บ่ติดลมค่ะมาได้
โอ้ยมันกระทางเพิ่นดีป่ะนี่นะ
ทางดีว่ามันนี่แหละทางคอนกรีตนี่แหละเนาะ
ทางที่ดีคือทางลาดยางไปเบิ่งอันนี้มันดิบๆอยู่ไปเบิ่ง
วัคซีนที่ดีคือ แมส อันใดบ่ดี
<laughs> อย่าเว้าเรื่องนี้ <laughs> อย่าเว้าเรื่องนี้ <laughs> อันนี้มัน
จะตัดออก มันคือหน่วยหมากเนาะ
คือบักมา
ยำหมากเนี่ยละ
เอาหนาไปสุกนะ
ซุกอะไรซุกหมาก หมากอะไรอ่ะ หมากอินทผลัมไง
ใช่ไง มันไม่ใช่หมากพร้าวแน่นอน เพิ่นต้องเอาอันนี้มัดไปนำ
ไหน
มัดเป็น ปุ้ม
แพ็คเหรอ
ให้มันเป็นปุ้ม
อ๋อให้มันแบบ ยุ่มอ่ะ
ยุ่มวัดยุ่ม
ยุ่มคือหยารีแพ้ไหม <laughs> ยุ่มไหมใส่แล้วยุ่ม
น่าจะคนละอย่างกันละ คนละแบบกันละ
ยังไม่สุก
ไปฝากพี่น้องผู้ใดสิมาเที่ยวเนี่ยจะได้
ค่ะก็ขอฝากพี่น้องนะคะ ผู้ใดที่สิมาเที่ยวเนาะสามารถเข้ามาได้ค่ะ ซึ่ง
นนทบุรี
แม่นค่ะนนทบุรีบ่ได้เข้าในตัวเมืองกรุงเทพเนาะก็ช่วงโควิดแบบนี้ก็ save เจ้าของค่ะ save คนอื่นนำ save เจ้าของนำต่างคนต่าง save ค่ะ save เงินในกระเป๋าด้วยก็สิเที่ยว เลาะๆแล่ๆนำป่านำหยังไปนะคะ
มานี่บ่ได้เสียเงินจักบาทยกเว้นถ้าซื้อกลับ
มา แม่นค่ะ ถ้าซื้อกลับก็จั่งได้เสียค่าเข้าก็บ่มีนะคะ มีแต่ค่ากับข้าว
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ขายเขาเงา
บ่ได้เว้นจังหวะอีกแล้ว
โอ้บ่ได้
เอาใหม่เอาใหม่5 4 3 2ค่าเข้าบ่มีค่ะอยู่นี่ มีแต่ค่ากับข้าว
บ่ทันแล้ว
<laughs> โอเคค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะก็ ฝากไว้นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวอยู่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
ใกล้ๆ
ใกล้ๆนะคะ
อยู่ติด ทางเส้น
แม่นคันอยากรู้ว่าทริปหน้าเฮาสิไปไสก็ฝาก
เออ
กดไลค์นะคะฝากกดแชร์นะคะ
กด
ฝาก Subscribe
บู
นะคะกดติดตามในช่อง
๊ยคือ บ่สำเนียงดีแท้
มีผู้บ่าวฝรั่งสมัยก่อนเอาแม่นค่ะบ่เดียวอ่ะฝากกดติดตามนะคะ ช่องมหาแหม่ง Channel นะคะสิได้ฮู้ว่าทริปหน้าเฮาสิไปไสกันนะคะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ See you later.